ขอต้อนรับนักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านที่เข้าร่วมการแข่งขัน และนักกีฬาทุกท่าน ที่ให้โอกาสแก่เมืองพัทยา
ในการชิงชัย 5 ประเภทเรือแข่ง ระดับโปร จะเป็นเกมการแข่งขันของ นักกีฬาระดับที่ดีที่สุดในโลก
หนึ่งของโลกครับในชั่วโมงนี้ครับที่บ้านเราครับ
ในด้านซอฟต์พาวเวอร์ ตามดำริ ของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในพระอุปถัมภ์ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ท่านรองนายก
ก่อนจะปล่อยตัวออกสตาร์ทครั้งที่ 2 ขอให้นักกีฬาครับได้รักษาลายการออกสตาร์ทนะครับ ให้ขับตรงไปยัง holeshot นะครับ ห้าม
Oh yeah, here we go. Into the holeshot once again for the motor number 1. We have a craft in the water.
นักกีฬาตกน้ำหนึ่งลำนะครับ ตอนนี้กำลังทะยานเรือกลับขึ้นมาใน เรือแข่งครับ ณัฐกรภูภักดี 244 ยังคงนำ
From Germany, USA, they're all involved in that.
โอ้ทำให้มันเจริญนั้นไปอยู่ในกลุ่มของ ฟิลิปเชฟเฟอร์ แล้วก็โทรี่ชไนเดอร์แหละครับ
Thailand. 7, 8, 9. Purple Planet moves up into second as number 95 drops to third. Number 1, Pimcharoen. Heading into the option, the final option here. We do have a white flag, which is the last lap. On the inside line of the Pro-Am Runabout Stock, motor number 1.
ที่หนึ่งมาก่อนครับ ตามมาด้วย
789
789 ผู้บริการพาณิชย์ครับเอาแล้วครับ
และ
โอ้โหต้องถือว่าเอาแล้วครับทำผลงานตูน 60 คะแนนเต็มไว้ในกระเป๋าไปเรียบร้อยครับณัฐกร ภูภักดีครับ ตามมาด้วยตัวเต็งแชมป์อีกหนึ่งคนครับ เพิ่มพลธีรพานิชครับมุ่งมั่นมากเลยครับที่จะคว้าแชมป์ World Cup ในรุ่นนี้นะครับ เข้ามาเป็นที่ 2 ครับนี่ครับโฉมหน้าผู้ชนะครับเจ้านัทณัฐกร ภูภักดีครับ
มีการเข้ามาแท็กมือนะครับเพิ่มพลนั้นเข้ามา แท็กมือแสดงความยินดีกับณัฐกร
That is Purple Panit, also from Thailand. And there's 110, that is Tori Snyder from the United States, riding for Schneider Build.